สวัสดีครับผม kruakeforecast นะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันประจำ เจ็ดนาฬิกานะครับทาง Channel YouTube นะครับแล้วก็วันนี้ถ้าเป็นทางชั้นเรียนจะเป็นวันศุกร์ที่หกนะ นะครับก็จะมาก่อน YouTube ประมาณครึ่งวันนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นเลขที่ขอมาทาง Channel YouTube เช่นเดียวกันนะครับก็จริงๆแล้ววันนี้ก่อนที่จะเข้า จะมาอัดนะครับจะมาอัดคลิปเนี่ยก็คือ มีหลายท่านสอบถามมาว่าถึงหรือยังถึงใกล้ถึงหรือยังใกล้ถึงหรือยังเอ่ยอะไรเงี้ยกลุ่มของตัวเองนะ ก็ ถ้าเกิดว่าขอมาประมาณ เจ็ดแปด เดือน เก้า เดือนอะไรพวกเนี้ยหรือสิบเดือนนะขึ้นไปเนี่ยน่าจะน่าจะใกล้ละ <laughs> นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับเพราะว่าก็มีหลายครั้งที่มีคนทักทายว่าโอ้อาจารย์ทำไมนานจัง คือผมทำทุกคลิป เลขสี่ตัวนี้ผมตัดสินใจตอนที่ผมผมเคยพูดไปแล้วว่าตอนที่ผมตัดสินใจทำผมยังนึกอยู่เลยว่าจะเอาเฉพาะกลุ่มดังๆหรือจะทำสไตล์ตัวเองที่เคยทำมาเลขคู่กับเลขสามตัวคือทำทุกกลุ่มยกเว้นเลขซ้ำอ่ะเลขซ้ำมันดูเลขคู่ได้เนาะ ก็เลย ตัดสินใจทีแรกนะใจผมทีแรกคือผมจะทำผมเลยตัดสินใจว่าถ้าจะทำก็คงก็ทำให้สุดเหมือนสไตล์ตัวเองก็คือทำทุกกลุ่ม แต่พอเป็นสี่ตัวเนี่ยเพราะเรารู้และในและในชั้นเรียนก็รู้ด้วยนะครับก็คือที่จะทำในชั้นเรียนก็คือเขาก็สอบถามว่าถ้าลงตามตำแหน่งเนี่ยมันจะอ่านไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคือผมก็บอกเลยว่ามันไม่เหมือนกันครับพอมันไม่เหมือนกันปุ๊บการอ่านตามตำแหน่งเนี่ยซึ่งมันเอามาอ่านในการอ่านเลขสี่ตัวเนี่ยผมมองว่ามัน มันมันแม่นกว่า ก็เลยตัดสินใจว่า จะทำแม้สลับกันเลขเดียวก็จะทำ เนี่ยมันก็จะมีคำถามต่อมาว่าถ้าสมมุติว่ากลุ่มนี้ใช่ไหมกลุ่มนี้ห้าเก้าแปดแปดอย่างเงี้ยแล้วแปดแปดเก้าห้าเหมือนกันไหมมันจะเหมือนเลขสามตัวไหมไม่เหมือนนะครับ ต่อให้เป็นห้าเก้าแปดเจ็ดเนี่ยก็ไม่เหมือนเพราะ ห่างกันเลขเดียวอ่ะถือมันไม่เหมือนกันไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนรหัสนะครับเลขมันคือรหัสการอ่านรหัสก็เหมือนเรา เราไขกุญแจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เราทำรหัสไว้อ่ะเออเหมือนปลดล็อกโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย ถ้าเลขมันเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนนะมันไม่ใช่เลขนั้นมันไม่ใช่รหัสนั้นเลยนะ เพราะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน ใกล้เคียง แต่ก็ได้แค่ใกล้เคียงจะไม่เหมือน คล้ายแต่ก็ได้แค่คล้ายจะไม่เหมือนเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า ต้องทำทุกกลุ่มพอมาทำทุกกลุ่มก็เลย <laughs> มันก็เลยนานเพราะตัวเองก็เป็นคนที่ อาจจะมีเวลาที่มานั่งคุยนั่งรีวิวประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้เต็มที่ถ้าไม่ได้แบบฟิกเพราะว่ามันเราต้องสอนมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องขออภัยที่ให้รอนานแต่ทำแน่ๆ ทำจนกว่าจะเลิกขออ่ะ แต่คือคงไม่ทำทุกกลุ่มเพราะถ้ากลุ่มมันก็คือเป็นหมื่นอ่ะ อายุคงไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ <laughs> แต่ผมจะทำกลุ่มที่ขอทำแน่ๆซึ่งตอนนี้เรียงไป กลุ่มสุดท้ายที่ขอน่าจะสิบแปดเดือน กลุ่มสุดท้ายนะณณคนที่เคยขอมาเมื่อ สองสามวันก่อนนั่นคืออีกสิบแปดเดือนได้ดูแน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นกราบขออภัยกราบขออภัยตรงนี้สำหรับทุกท่านนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เกินคนละเรื่องกันเลย <laughs> กับตัวคลิปนะครับต้องขอไปด้วย วันนี้เลขกลุ่มนะห้าเก้าแปดแปดนะ จริงๆมันก็เหมือนนะเหมือนอาการของที่ผมพูดถึงเลขวันนี้ก็คือ ตั้งชื่อว่า เมื่อใจถึงก็จัดไป ผมบอกตัวเองเลยว่าต้องทำให้ได้ ไหนๆก็กะแล้วว่าต้องสี่ตัวก็สี่ตัวไปเลยจัดไป นะครับ จัดทุกตำแหน่งแบบขยับก็ เรื่องใหญ่เรื่องแค่ไหนมาเอา นะครับยังไงก็ต้องทำนะครับใครขอมาแล้วทุกเลขทุกกลุ่มของทุกคนสำคัญหมดสำหรับผมนะ โอเค พอเราใจถึงและจัดไปเลยนะครับ โอเคนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มีห้าเก้าเก้าห้านะครับแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็แปดแปดนะครับในเลขคู่สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับเลขคู่ส่วนเลขสามตัวก็จะมีกลุ่มแปดเก้าห้า ห้าเก้าแปดแล้วก็แปดแปดเก้า เก้าแปดแปดนะครับผมทั้งคู่และสามทำไว้หมดแล้วนะครับกลับไปดูย้อนหลังได้เลยเพื่อขยายความของกลุ่มเลขนี้ออกไปว่าครูเอกมีมุมมองเกี่ยวกับเลขคู่เลขสามตัวยังไงนะ ห้าเก้าแปดแปดนะครับเมื่อใจถึงก็จัดไปแน่นอนว่าพอพูดถึงใจถึงแน่นอนมันก็หมายถึงสี่ตัวท้ายมาดูกันครับว่าสี่ตัวท้ายเป็นอย่างไรก่อนอื่นนะครับสี่ตัวท้ายครับคนลงท้ายเลขแปดนะ อ่าคนลงท้ายที่แปด ราหูเนี่ยครับตัวตนเป็นคนไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียนะครับมีความต้องการในใจสูงมุ่งมั่นตั้งใจห้าวหาญนะครับ เด่นในด้อยก็คือ เด่นในด้อยด้อยในเด่นมีเรื่องหนึ่งที่มันทั้งเด่นและด้อยในตัวเดียวก็คือเป็นคนที่ใจกว้าง ใจกว้างมาก นะครับใจกว้างถือว่าดีนะใครอุ่นบอกว่าคนที่ใจกว้างดีแต่มันจะมีข้อด้อยคือ พอเราใจกว้างแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบเราก็ต้องรับปัญหาเยอะ รับเรื่องคนนั้นคนนี้เข้ามารับหมดอะนะครับส่วนใหญ่แล้วธาตุลมจะเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นสามหรือแปดก็ตาม มันจะมีอาการแบบ เปิดรับอะเยอะนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครมีราหูท้ายเนี่ย ต้อง สะกดจิตตัวเองอะ <laughs> มีสมาธิมีสติให้เยอะๆแล้วจะดีแล้วจะดีเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องมาเยอะๆแต่ตัวเองมีความรู้สึกว่าอ่ะมาเลยไม่เป็นไร มีเรื่องไหนก็ว่ามาถ้าคุณจับลำดับจิตใจคุณได้นะคุณคิดว่าเออมันโอเคแล้วล่ะไม่เป็นไร นั่นคือคุณก็มีพลังอันใหญ่ยิ่งในการจะทำอะไรก็ได้ไม่ว่าเรื่องไหนมาคุณเอาหมดอ่ะ มันก็เหมือนเป็นคนที่ชอบเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับก็ถือว่าเด่นในด้อยไงเหนื่อยไหมเหนื่อยครับคนเลขธาตุลมได้ผมใช้อยู่ผมรู้ดิเห <laughs> นื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยเพราะรับทุกเรื่องมาอะไรเงี้ยมาเลยอะไรเงี้ยคือแต่ถ้าเกิดว่าคุมได้นะข้อดีของเขาก็คือ การตัดสินใจของเขามันดูแบบคนอื่นจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ยทำไปทำไมเฮ้ยทำได้ยังไงนึกออกไหม คือบางคนแบบเฮ้ยมันเหนื่อยมันใหญ่มันงานยักษ์กับมันงานบิ๊ก โอ้มันจะต้องถ้าคนช่างพิจารณานะคิดเยอะๆนะแบบจะแบบว่า เลขนี้อาจจะไม่ได้เหมาะ แต่ถ้าคน แบบว่าเอ้ยคิดก็เยอะด้วยแล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้ด้วยแล้วก็เอ้ยมาเลยเดี๋ยวจัดการเองอะไรเงี้ยคือใจกว้างแบบเต็มที่อย่างเงี้ยแบบจิตใจเป็นคนที่แบบรู้ว่าจะต้องทำอะไรตลอดเวลาเนี่ยถือว่าดีนะ เป็นคนที่แบบโอเพนไมล์ตัวเองมากๆอ่ะไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือจะร้ายหรือจะอะไรเขารับได้หมดนี่มองในมุมดีนะแต่มองในมุมด้อยคือมันประเดประดังไงเรื่องมันเยอะนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบนะแล้วตำแหน่งต่อมาก็ยังคงเป็นที่ราหูอยู่นะครับก็คือเป็นเลขแปดในแนวคิดอ่ะคิดการใหญ่คิดกว้างคิดไกลพลิกแพงนะครับแต่ข้อดีคือ ก็จะทำอ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามก็จะทำเพราะฉะนั้นการพลิกแพลงสถานการณ์เนี่ยโอ้ยเก่ง คนราหูเนี่ยยิ่งเป็นคู่กันด้วยนะเก่ง อยากทำอะไรต้องได้ทำทั้งที่ไม่อยากก็ตาม ถ้าเจอแล้วมันน่าสนใจทำหมด ลองดูลองดูลองดูเสี่ยงดูชอบเป็นคนที่ เปิดโลกทัศน์มากสังเกตนะครับ คุณอย่าเพิ่งไปแปลกใจ คือบางทีมันก็จะมีคนมองว่าราหูมันหนักมันใหญ่มันอะไรอย่างที่ผมบอกไปในด้านด้อยมันนะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนเจอคนแปดแปดท้ายอ่ะแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมคนนี้เขาร่ำรวยเขาอะไรพวกนี้เขามีเงินมีทองนะ มันก็แล้วแต่นะคือใจเขาอาจจะได้มาก่อนเขาจะเป็นคนแบบนั้นไง มันก็เลยไม่แปลกแต่หลาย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  หลายที่หลายทางเขาก็บอกให้ระวังนะให้ระวังความใจใหญ่ให้ระวังแบบ การเรื่องของการงงการเงินอะไรเงี้ยการแบบให้ใจคนอะไรเงี้ยจริงๆก็ก็ใช่ครับมันก็ใช่จริงๆแบบนั้น แต่ถึงผมถึงบอกว่าถ้าเกิดคุมได้จบแล้วถ้าคุมไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ไหวอะเลขมันใหญ่ไปอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องมันใหญ่ไป ก็เลี่ยงไปใช้เลขอื่นดีกว่านะครับอันนี้มันต้องคนใจใหญ่จริงๆนะสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับเลขคู่นี้นะ ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขเก้าอันนี้ดูดีขึ้นมาเลย เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาอยากจะทำเรื่องราวที่อยู่ในใจเนี่ยเขาจะหาวิธีทำจนได้ คราวนี้มันจะไม่ใช่ทู่ซีละก็คือเรื่องอ่ะคือใจเนี่ยมันมาเต็มร้อยพลังมันมาเต็มที่แต่พอการถ่ายทอดที่ออกไปเนี่ยเขาคุยกับคนรู้เรื่องนะหมายถึงว่าเขาจะทำอะไรอธิบายถูกว่าอยากทำอะไรแต่ว่าในใจนี่พลังงานเหมือนรถดีเซลอะ <laughs> ตอนแรกๆอาจจะแบบวุ่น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 ออกตัวอาจจะช้านิดนึงแต่เอาหมดนะไปแต่พอเป็นระยะยาวไกลๆเนี่ยโหทำได้ดี นะครับ เล่นจะงานใหญ่งานอะไรมาเหอะจัดการได้แล้วทีเด็ดสุดก็คือวิธีการทำงานก็เป็นเลขห้าด้วย เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาคิดมาทุกคนรู้สึกว่า มันจะได้เหรอวะแนวคิดแบบนี้โอ้ยมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่เอาจริงๆเวลาเขาทำจริงๆนะลงมือทำจริงนะ มันเป็นลำดับเป็นขั้นตอนผมว่าคนเนี้ยมันเหมือน โรงงานผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งเป็นโรงงานใหญ่ด้วย โรงงานผลิตมาม่าอย่างเงี้ยซึ่งมาม่าแน่นอนว่าพอพูดถึงมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่าด้วยนะ โอ้โหมันดู น่าเชื่อถืออ่ะ เขาเป็นคนแบบนั้นเลยทำออกมาไองานใหญ่งานบิ๊กอะไรที่เขาคิดว่ามันแบบนั่นเต็มที่ทำมาอย่างไรมีมาตรฐาน จับต้องได้คุณภาพดี <laughs> ครับ ถึงคือแบบมันเหมือนกับแบบคนเนี้ยไปหยิบไปจับอะไรทำได้หมดเลยทำได้แล้วทำออกมาดีด้วยทำออกมาดูน่าเชื่อถือเอามาดูแบบ เฮ้ยจับต้องได้อ่ะมันไม่ใช่แค่เขาเขาเป็นผมเรียกผมเรียกว่า อะไรที่เขามองว่ามันเป็นโอกาสเขาคว้าไว้ก่อนแล้วเขาค่อยๆทำมัน ค่อยแบบทำมันให้เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนหาทางออกให้มันได้จัดรูปแบบการทำงานให้ได้ แต่บางคนเนี่ยเห็นตัดสินใจตันใจอะไรทำทำไมวะ <laughs> อะไรเงี้ยแต่พอเขาทำจนเสร็จจะรู้สึกเออว่ะเขาทำได้แบบเอ้ย ทำไมคิดไม่ได้อะไรเงี้ยเออเขาเป็นคนแบบนี้ อะไรก็ตามแต่ถามว่ามีบ้างไหมที่คิดใหญ่ๆแล้วมันมีครับมีแน่นอนเพราะว่าเขาทำหมดอ่ะ บางทีไปเจอ คืออาจจะทำบางอย่างได้บางอย่างอาจทำไม่ได้แต่เขาก็ไม่ท้อนะเขาก็ ไม่เป็นไรล้มก็เอาใหม่เป็นคนประมาณนั้นน่ะล้มก็เอาใหม่เอาใหม่เพราะฉะนั้นคนคนนี้ผมมองว่าถ้าควบคุมตัวเองได้นะดีมาก แต่ถ้าคุมไม่ได้นะอาจจะมันอาจจะล้มแล้วล้มอีกก็ได้อันนี้ต้องระวังต้องระวัง เพราะว่าเขาเป็นคนจริงจังอ่ะจริงจังกับการที่จะต้องทำอะไรให้มันออกมาดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องคุมตัวเองให้ได้นะครับคุมถึงพลังเยอะมาก เพราะราหูอยู่ท้ายนะแต่ถ้าทำได้จบเลยนะครับ แต่ทำไม่ได้ก็แนะนำว่าเปลี่ยนแนวดีกว่าครับใจมันอาจไม่ถึงนะพลังมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับอ่านี่คือท้าย นะครับ ต่อไปบุคลิกภายนอกนะครับดูทีแรกอาจจะดูติ๋มติ๋มหงิมหงิมนะแต่พอเข้าไปอยู่ใกล้เอ้ยดุจริง <laughs> ไม่ใช่แกล้งดุดุจริง ครับดูแบบเป็นคนเปิดเผยก็จริงแต่ดูแบบดูแกจริงจังอ่ะดูเป็นคนเสียงดังโวยวาย ดูเอะอะเลยล่ะเออนะครับแล้วไม่ใช่แบบดุแบบนี่นะไม่ใช่ดุแบบธรรมดานะไม่ใช่ดุแบบแบบเอ็ดนะอันนี้ก็ดุเลย <laughs> ก็อาจจะเป็นเรื่องของ คือถ้าใครมองในมุมของอ่า ความอ่อนโยนการเข้าถึงนู่นนี่นั่นในเชิงสไตล์แบบว่า สวยหล่อดูดีดูอ่อนหวานอ่อนโยนอันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้คนละเรื่องกันเลยแต่ถ้าดูแบบสายอำนาจสายบารมีสายความน่าเชื่อถือ สายแบบผู้บริหารอะไรพวกเนี้ยอันนี้ยังถือว่ากลุ่มนี้โอเคอยู่ถ้าอยู่แถวสี่ตัวหน้าๆครับหลังจากศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนี่ยกลุ่มนี้ยังโอเคอยู่นะ ยังมีความน่าเชื่อถือยังมีความ น่าที่จะ เข้าหาน่าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่ยอมรับนะเพราะเขาดูมีอำนาจมีบารมีส่วนหนึ่งเลยนะ ดูดีอ่ะดูแบบ น่าเกรงขามนะอันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะสไตล์แบบนี้นะครับอ่ะนี่คือหน้าแล้วก็หลังนะครับสำหรับกลุ่มนี้ต่อไปเรื่องการเงิน มีห้าเก้ามีแปดเก้าโหเลขบริหารทั้งนั้นเลยแต่พอดีพอดีมันมีแปดแปดซึ่งในมุมผมนะ แปดแปดคือเลขหนักที่สุดในการใช้จ่าย แต่เป็นเลขที่หาเงินเก่งที่สุดในการใช้จ่ายที่เดียวกันในความรู้สึกผมนะทั้งเงินด้วย ทั้งเงินที่จับต้องได้และเงินที่เป็นการลงทุนต่างๆเนี่ยได้หมดเลยแปดแปดในสุดสำหรับผมนี่สุดมากนะครับ แล้วก็มาอยู่กับกลุ่มแปดเก้า ห้าเก้า เอาเป็นว่าถ้าวิธีการหาเนี่ย เต็มสิบผมให้ยี่สิบเลย หาเก่ง หาเก่งมากๆมีร้อยทางพันทางเอาหมดนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการเนี่ย นะครับห้าเก้ากับแปดเก้าก็อาจจะเอามาอยู่ในบางเรื่องที่เขาแบบ จะทำอ่ะ เรื่องนี้ฉันจะตัดสินใจลงทุน มันก็จะไปเลยเกือบจะทั้งหมดแหละแต่เพื่ออะไรครับเพื่องานที่ อยากให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะเขาก็จะยอมลงทุนตรงนั้นเพราะนั้นก็ ต้องควบคุมหน่อยนะครับภาพรวมนะภาพรวม ถ้า ถ้าอยากให้ดูดีก็คือต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปบังคับหน่อยว่า ต้องอย่าใช้จ่ายเยอะนะตรงนี้นะก็ใส่อารมณ์ตัวเองเข้าไปหน่อยใส่การควบคุมจากจิตใจตัวเองเข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ นะครับแต่ถ้าทำไม่ได้นะแนะนำเหมือนเดิมเลขหาเงินเก่งๆเนี่ยแนะนำเหมือนเดิมก็คือให้คนอื่นช่วยดู <laughs> ให้ภรรยาให้สามีให้บริษัทในการรับ ทำบัญชีอะไรพวกเนี้ยรายรับรายจ่ายให้เขาดูแลแทนตัวเองตัวเองก็มีหน้าที่หาอย่างเดียวคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นไป นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของการเงินนะครับอ๋อลืมสรุปเต็มสิบผมให้แปด เพราะมันใช้เยอะจริงๆจะถึงเก้านะคงไม่ไหว เพราะมันใช้เยอะจริงๆนะครับแต่ถ้าเรื่องหานี่เต็มที่เลยเต็มสิบให้ยี่สิบ นะโอเคนี่เรื่องของการเงินนะนี่เรื่องของการเงิน ต่อไปนะครับเรื่องของความรักแน่นอนว่าบุคลิกแบบนี้อาจจะแล้วแต่คนชอบนะบางคนชอบคนที่ชอบดูแลฉันหน่อยอะไรเงี้ยคือเขาเป็นผู้นำแต่แหละเห็นทุกเลขเป็นผู้นำหมดอะแล้วบางคนใจใหญ่ใจกว้างด้วยบางคนชอบทรงอาเซียอาเซียแบบเงียบๆนะไม่ได้คือเสียงดังก็จริงแต่แบบ ขรึมๆหน่อยนะ เออบางทีก็อาจจะชอบสไตล์แบบนี้ก็ได้แบบพวกเจ้าพ่อมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้จบโอเคได้แน่นอนแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกในการอะไรเขาเขาไม่ค่อยหวานอ่ะเขาเป็นคนที่แบบ อยากทำอะไรก็ทำอ่ะอารมณ์ก็เป็นของตัวเองอ่ะเป็นผู้นำอย่างเดียวไม่ใช่ผู้ตามอ่ะอยากทำอะไรก็ทำมันอาจจะดู ถ้าใครต้องการความดูแลเอาใช่แต่ถ้าใครต้องการความอ่อนโยนอ่อนหวาน อะไรแบบ puppy love อะไรนะไม่มี <laughs> งั้นผมให้มันกลางๆไว้แล้วกันสำหรับเรื่องของความรักก็ สักหกแล้วกันเพราะผมชอบเพราะว่าเลขแปดผมที่ผมให้เกินครึ่งมานิดนึงว่า เลขแปดเหมือนเลขแบบ พลังทางเพศอ่ะมันอาจจะได้เรื่องบนเตียงมาหน่อยนะ <laughs> โอเค นี่คือทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นำมาฝากกันนะครับ น่าจะตอบโจทย์ผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่ขอเข้ามาไม่มากก็น้อยนะครับ ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับ ถ้าคุมได้กลุ่มนี้โอเค แต่ถ้าคุมไม่ได้ก็แนะนำให้เปลี่ยนนะ พลังมันเยอะจริงๆนะครับผม โอเคสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณท่านมากครับ สวัสดีครับ